Concept ในการทำให้เครื่องบันทึกหรือว่าทำให้ DVR เนี่ยดูภาพผ่านมือถือได้นะครับ มีแค่ 3 ส่วนใหญ่ๆแค่นั้นเองนะครับ ข้อ1นะครับก็คือที่ DVR นะครับ2นะครับ ที่ DYN นะครับ DNS นะครับ3นะครับที่เราเตอร์ นะครับ ทำ3ส่วนนี้นะครับทำ3ส่วนนี้แล้วเนี่ยก็สามารถทำให้เครื่องดูภาพผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ จะเห็นว่าง่ายมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูแยกย่อยนะครับที่ DVR นะครับ ตั้งค่า IP address ให้เขานะครับ ตั้งค่า IP address ให้กับตัวเครื่อง DVR 2นะครับก็คือตั้งค่า gateway นะครับ ใส่ค่า gateway ค่า gateway ตัวนี้ก็คือค่า IP address ของตัวเราเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับต่อมาก็คือตั้งค่าพอร์ต นะครับ ตั้งค่าพอร์ตก็คือพอร์ตที่เราต้องการให้ ดูภาพผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่า พอร์ตที่เราต้องการที่จะ forward นั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็คือที่เว็บไซต์ DYNDNS นะครับ ก็มีอยู่ 2 ส่วน ใหญ่ๆ ก็คือ 1 นะครับทำการสมัครสมาชิกนะครับ สมัครหรือว่าสมัคร DYNDNS นั่นเองนะครับ 2 ก็คือทำการ create host นะครับ ก็คือการสร้าง host นั่นเองนะครับ สร้าง host ก็คือเช่น ชื่ออย่างเช่นเว็บไซต์ ที่เราต้องการที่จะกลับเข้ามาดูภาพ เช่นก็คือ zynekdemo.dyndns.org หรือ zynekcctv.dyndns.org นั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับที่เราเตอร์เราทำอะไรบ้างนะครับ1เลยก็คือนะครับ ทำการ forward port นะครับ ทำการ forward port ยังไงนะครับ ก็คืออย่างเราเตอร์บางตัวนะครับ ก็จะมีคำว่า NAT นะครับ หรือว่าคำว่า forward นะครับ ก็สามารถตั้งค่านะครับ ตัว forward port ตัวนี้เนี่ย ให้สัมพันธ์กับตัว IP address ของตัวเครื่องบันทึกนะครับ แล้วก็ อันดับต่อมานะครับก็คือ เอาที่เราสมัคร DYNDNS เนี่ยไปใส่ที่ ตัวเราเตอร์นะครับ อันนี้ใส่ค่า นะครับ DDNS นะครับ ที่ตัวเราเตอร์เดี๋ยวจะมีหัวข้อ ให้ใส่ DDNS อยู่นะครับ3นะครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ บางเราเตอร์บางตัวนะครับ ให้ปิด firewall นะครับ ปิด firewall นะครับของ ตัวเราเตอร์ด้วยนะครับ มีง่ายๆแค่นี้เองนะครับอันนี้ก็คือ concept ในการ ทำให้เครื่องบันทึกหรือว่ากล้องวงจรปิดของเราดูภาพผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ง่ายๆ มีแค่นี้เลย